สวัสดีครับ วันนี้ต้อมนะครับจะมาสาธิตการแนะนำการเปลี่ยนภาษานะครับสำหรับตัว Smart ที วี นะครับนี่ครับที่เป็นช่องแบบโมโนหรือช่องอื่นๆก็ตามนะฮะจะเป็นช่อง สาม หรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นมีระบบเสียงระบบเสียง สอง ภาษานะฮะ Dual Language นะฮะก็คือรองรับนะครับ อย่างเช่นผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นอ่า Smart ที วี ของ Altron นะฮะก็ลองไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นได้ครับมันระบบมันก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่า Android ใช้เวอร์ชันไหนแค่นั้นเองครับอันดับแรกเลยคืออันนี้ที่ผมต่อคือเป็นลักษณะต่อสายอากาศก้างปลานะฮะเข้ามาทีวีไม่ได้ใช้กล่องใช้อะไรนะฮะวิธีจะเปลี่ยนเสียงภาษาคือสมมุติว่าที่เราฟังอยู่ตอนนี้มันเป็นเสียงภาษาไทยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฉันจะเข้าไปดู
นี่ฮะ
ฉันไปเอง เฝ้าเขาไว้
ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนภาษาที่เขาพูดนะครับ
ระวังหลังให้ที
เป็น soundtrack ทำไงเอ่ยก็เอารีโมทของ Altron ขึ้นมานะครับกดไปที่เมนูครับ เมนูนะฮะผมจะไปแบบช้าๆให้แล้วกันครับเมนูกดขึ้นมาปุ๊บให้เราไปที่ตั้งค่าช่องเลยครับ
จะเลย
พอเข้าตั้งค่าช่องปุ๊บให้เราเลือกมาล่างสุดนะครับอันนี้เป็นระบบของ Smart ที วี นะครับแต่ถ้าเป็นระบบดิจิตอลใช้อีกแบบหนึ่งนะฮะอ่าทีนี้อ่าที่เป็นดิจิตอลเฉยๆที่ไม่ใช่ Smart ที วี นะครับก็คือถ้าเป็นระบบ Smart ที วี ฟังก์ชันมันจะซ่อนอยู่ในตัวนี้ครับก็คือกดตั้งค่าอื่นๆครับแล้วก็เลือกมาที่ระบบเสียงภาษาครับ แล้วก็เลือกมาที่ อังกฤษครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไปครับมันมีให้เลือกอันที่สองคือคำบรรยายใต้ภาพได้ด้วยนะครับสมมติว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอย่างนี้ครับนี่ครับแต่ถ้าหนังเรื่องนั้นมีภาษาอังกฤษก็จะขึ้นมาด้วย นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแล้วครับเป็น เป็นอ่าซับไตเติล นี่ครับเดี๋ยวลองดูเสียงพูดนะฮะเมื่อกี้จะเป็นไทย หนังที่ผมเปิดอยู่เป็นช่องของโมโนนะฮะ เดี๋ยวรอฉากหนังสักครู่แล้วกัน
Got another one?
เห็นไหมฮะ เสียงก็จะเปลี่ยนละ
Can't tell from this position.
อ่า ครับทีนี้ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยคืนนะครับก็กดเหมือนเดิมครับกดเมนูนะครับไปที่ตั้งค่าช่องไอ้ตั้งช่องเลยครับตัวนี้ครับแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดนะฮะ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆครับแล้วก็เลือกเสียงภาษาครับเลือกเป็นเสียงภาษาไทยครับ นี่ครับ
ฆ่าทั้งคู่ ฆ่าทั้งคู่เลย
เห็นไหมครับเสียงก็จะเปลี่ยนแล้วฮะ ก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับรุ่น Altron ที่เป็นระบบ smart นะฮะ ตัวสดตัวดิจิตอลนะผมทำไปในคลิป YouTube ก่อนหน้านี้แล้วครับลองไป search ดูนะครับ Altron นะฮะการเปลี่ยนภาษาทีวีดิจิตอลสำหรับทีวีที่เป็นดิจิตอลอันนี้อันนี้สำหรับ Smart ที วี นะฮะ Smart ที วี มันจะต้องเข้าไปที่ตั้งค่าเอ่อตั้งค่าช่องก่อนครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับก็ลองทำกันดูเนาะ สำหรับท่านใดนะฮะที่เข้าดูครับก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ